สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวในส่วนของโลโบ้แป้งกล้วยไข่ทอดนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่ไม่อยากผสมแป้งเองนะคะ ลองใช้แป้งยี่ห้อนี้ค่ะ ทำออกมาแล้วกรอบอร่อยเหมือนร้านขายเลยนะคะ นี่นะคะเป็นหน้าตาของแป้ง เขาจะเขียนว่าแป้งชุบกล้วยทอด แต่เราสามารถนำเอามัน เอาเผือก เอาฟักทองมาทอดได้นะคะ ในสูตรเนี่ยเขาจะเขียนว่าใช้หนึ่งถุงแล้วก็น้ำร้อยมิลลิลิตรค่ะ เราก็แค่ผสมน้ำลงไป แต่ส่วนตัวก็จะเติมเพิ่มผงมะพร้าวแห้งแล้วก็ตัวงาขาวเข้าไปนะคะ ซึ่งในแป้งของเขาเนี่ย เขาก็ผสมผงมะพร้าวมาอยู่แล้ว แต่ถ้าใครชอบความมันเพิ่มขึ้น ก็ลองทำแบบที่ทำนะคะ ก็คือเติมผงมะพร้าวแห้งลงไป แล้วก็อาจจะเติมน้ำเพิ่มเล็กน้อย แล้วก็ใส่งาขาวไปค่ะ ก็จะทำให้เวลาทอดออกมาเนี่ย มันมีความมันของมะพร้าวแล้วก็กรอบอร่อยหอมงามากๆค่ะ นี่นะคะ ก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ดูความเหลวของแป้งเป็นหลักนะ คะ ก็ผสมงาขาวลงไป ใส่มะพร้าวผงไปเล็กน้อย แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ดูความหนืดของตัวแป้งนะคะ อย่าให้เขาเอ่อข้นมากไป หรือเหลวมากไปก็จะทำให้ไม่ติดตัวกล้วยค่ะ นี่เลย แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอากล้วยหรือว่าของอย่างอื่นนะคะ มาชุบทอดค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ต่างประเทศจะไม่มีกล้วยน้ำว้า เราก็จะใช้กล้วย กล้วยหอมที่เขาห่ามๆไม่ได้สุกงอมนะคะ จากนั้นก็คลุกค่ะ แล้วก็ทอดในน้ำมันร้อนๆเลย โดยเวลาทอดนะคะ ก็ให้น้ำมันร้อนที่ความร้อนปานกลาง แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะใช้ความร้อนปานกลางถึงสูงนะคะ ในการทอด แล้วในระหว่างทอดเราก็พยายามให้เขาไม่ติดกันนะคะ แล้วก็กลับด้านจนกระทั่งเหลืองทองเลยค่ะ พอด้านล่างนะคะ เริ่มเหลืองเราก็กลับด้านนะคะ ให้ตัวเหลืองเนี่ยขึ้นมาข้างบนค่ะ ก็ทอดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความเหลืองที่เราชอบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นสีเหลืองทองสวยงามมากๆค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นค่ะ เพราะถ้าเราทอดมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเขาจะมีความสุกเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวแป้งเขาจะเอ่อค่อนข้างเหลืองจนเกินไปค่ะ นำกล้วยที่ทอดแล้วเนี่ยขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นฟักทองกับกล้วยหอมค่ะ โดยแป้งตัวนี้นะคะ ซื้อที่ต่างประเทศก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ยูโร หรือว่าประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ สำหรับกับใครที่ไม่อยากผสมแป้งเอง แล้วก็แค่ฉีกซองก็สามารถที่จะทำกล้วยทอดได้แล้วค่ะ ลอง ลองทำดูนะคะ กรอบมากๆทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ยังกรอบอยู่นะคะ ดูความน่ากินค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ